ทำไมคุณนัดผมมาที่นี่ครับ
ฉันชอบที่นี่ และอยากจะซื้อที่นี่เป็นของฉันเองด้วยซ้ำ
คุณชอบที่นี่เหรอ คุณชอบที่นี่อยากซื้อที่นี่ หรือว่าคุณอยากซื้อเวลาให้เหนือกับโอลิฟกันแน่
คุณพูดอะไร
พูดความจริง ผมอะรู้แผนคุณทุกอย่างแล้ว แต่ผมปล่อยให้คุณเล่นไป
มิคาเอล
ไม่ต้องแปลกใจไปหรอกมาดามลี ฉันจำเป็นต้องอยู่ข้างบอส
บอสเหรอ
คนที่พวกคุณเรียกว่าบอส ติดต่อผมมาทางอีเมลมาสักระยะหนึ่งแล้ว
คุณรู้ได้ไง
ทันทีที่เธอมาพบฉัน ฉันก็แอบใส่เครื่องดักฟังไว้ในกระเป๋าถือของเธอ
ผมได้ยินทุกอย่างที่คุณพูด รู้ทุกอย่างที่พวกคุณทำ ที่สำคัญตอนนี้ เหนือกับโอลิฟกำลังเดินเข้าแท่นประหาร
นี่คุณใช้ห้องนิรภัยนั่นกับดักเหรอ
ทั้งสองคนนั้น จะติดอยู่ในนั้นชั่วนิรันดร์ <laughs>
มาดามลีทางนี้
ตามพวกมันไป
ทำก่อนเร็วพักก่อน
นายเป็นใคร
ผมเป็นพ่อของเหนือ
งั้นคุณรีบไปช่วยเหนือซะไป
ที่ไหน แข็งใจไว้ มาดาม มาดาม
bugaboo inter